ครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดท่ากระบือนะครับตำบลบางยางอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วัดนี้จะแบ่งเป็น2โซนด้วยกันนะครับ ช่วงแรกเราจะพามาที่โซนด้านนอกนะครับจะเป็นองค์พ่อรุ่งองค์ใหญ่สร้างปีพ.ศ. 2557 นะครับเป็นเนื้อโลหะทองแดงรมดำนะครับ องค์พ่อรุ่งนี้นะครับหันหน้าไปทางแม่น้ำท่าจีน หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ความกว้าง9เมตร9เซนความสูง12เมตร9เซนนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะมาขอในเรื่องของ หน้าที่การงานนะครับ พาชมบรรยากาศโดยรอบ อันนี้เป็นฐานขององค์พ่อรุ่งนะครับก็จะมีคาถาให้นะครับ แล้วก็มีช่องใส่แผ่นดวง จะเห็นได้ว่ามีรูปปั้นไก่ อยู่บริเวณฐานเป็นจำนวนมากนะครับเนื่องจากหลวงพ่อรุ่งท่านเกิดปีละกานะครับ คนก็นิยมนำไก่มาถวายนะครับ ทีนี้พามาชมโซนด้านในนะครับ ทางเข้าโซนด้านใน จุดแรกจะพามาดูอุโบสถนะครับ ตั้งอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีวิหารซ้ายขวาอยู่นะครับ อุโบสถเจ้าก็จะมีหลังขนาดใหญ่กว่าวิหารนะครับแล้วก็จะมีใบเสมาโดยรอบ8ทิศ8จุดนะครับ ภายในก็จะมีหลวงพ่อใหญ่เป็นพระประธานนะครับ ซึ่งวันที่เรามาวันนี้นะครับ อุโบสถปิดพอดีนะครับ ก็พาชมบรรยากาศโดยรอบอุโบสถ นะครับก็จะมีภาพเขียน ที่ผนังนะครับ ด้านนี้เป็นวิหารฝั่งขวานะครับ ด้านนี้จะเป็นวิหารฝั่งซ้ายนะครับจะมี หลวงพ่อประธานพรอยู่นะครับ เรียกว่าวิหารพระประธานพร ด้านนี้จะเป็น วิหารจตุรมุขนะครับ พาชมภายในนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อรุ่งองค์แรกนะครับสร้างอยู่ในวิหารหลังนี้นะครับ ก็สามารถเดินเข้าออกได้หลายทางนะครับ ทั้งวิหารทั้งอุโบสถ หันหน้าไปทางแม่น้ำท่าจีนทั้งหมดนะครับ ด้านนี้จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ใกล้กับศาลาวัตถุมงคลนะครับ ด้านนี้จะเป็นวัตถุมงคลนะครับก็จะมีรูปหล่อหลวงพ่อรุ่งนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญนะครับแต่ว่ามีหลายหลายเนื้อนะครับ มีหลายขนาดด้วยมีหลายราคาด้วยนะครับ ด้านนี้จะเป็นผ้ายันนะครับ ด้านนี้จะเป็นพระปรางกับเจดีย์ลายนะครับ โดยรอบ ด้านนี้จะเป็นตลาดประชารัฐริมน้ำนะครับซึ่งตลาดนี้จะมีเฉพาะวันหยุดเท่านั้นนะครับ ติดกับแม่น้ำท่าจีน ด้านนี้จะเป็น แม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็สามารถมาให้อาหารปลาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ